ชอบอะชอบทำอาหารน่ะเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอที ชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงเนี้ย ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮา หัวเราะเริงร่าจัดให้คำคำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be super ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
น้องตัวน้อยมาฟังพี่หน่อยพี่จะบอกให้อยากเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือเป็นเด็กดีพ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรีอีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
ชอบอะชอบทำอาหารน่ะเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอที ชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงเนี้ย ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮา หัวเราะเริงร่าจัดให้คำคำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be super ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตาต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนเนี้ยชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ซุปตา สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว รายการสนุกสนุกสำหรับเด็กและครอบครัว
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ซุปเปอร์คิด ติดดาว ซุปเปอร์คิด ติดดาว
วันนี้นะคะก็มีน้องศิลปินนะคะของรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ ก็คือน้องเอย่าอายุ แปด ขวบนะคะ วันนี้ก็เป็นเพลงของน้องกับคุณแม่เลย แล้วก็เป็น feel ลูกทุ่งยุคใหม่ประมาณนี้ค่ะ เพลงเนี่ยเพิ่งจะแต่งแล้วก็แบบน้องก็คือเพิ่งจะซ้อมมาเลย เพื่อให้ทันกับงาน Cat Award เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือแบบน้องมีความสามารถมากๆค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเชิญนะคะ แบบว่าเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ มาเล่น เอ็ม วี ร่วมกับน้องด้วย
ที่มาทำเพราะว่าแบบอยากให้เราดูบุคลิกเราดีขึ้น แล้วก็ที่ทำเพราะว่าจุดที่ทำมามันมีปัญหาจริงๆ อย่างจมูกก็เหมือนกันเราเป็นคนแบบจมูกทรงชมพู่เนาะจมูกมันบาน ภาษาหมอใช้คำสุภาพมากเขาบอกว่าปีกจมูกแข็งแรง <laughs> ที่เขาหลอกด่านะเขาบอกปีกจมูกมึงกว้างมาก
เท่าที่ดิฉันตามดูเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยดิฉันยังไม่เห็นเลยว่าไอ้สิ่งที่เขาเอามาพูดเอามาบอกเนี่ยมันตรงกับหลักธรรมทางศาสนายังไง
อยากบอกว่าถ้าแบบ ไม่ถูกใจ <laughs> หรือมีส่วนไหนที่แบบยังเห็นว่าต้องปรับปรุง เอ่อ ก็แนะนำชี้แนะได้คอมเมนต์ได้ให้ความคิดเห็นได้หนูยินดีรับคำติชมทั้งหมด
<laughs> วันนี้นะคะดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ถ่าย เอ็ม วี แล้วค่ะ รอมาหลายวันมาก
อันนี้เป็นความในใจเหรอคะหรือว่าอะไรเอาไม่ใช่ หนูอยากเข้าวงการไหมหนูอยากเข้าวงการไหมพี่มี connection อยู่นะ
ดีใจค่ะ ก็ขอบคุณพี่แพรรี่นะคะที่มาถ่าย เอ็ม วี ของหนูค่ะ
สามสี่ action จัดร้านไปค่ะจัดร้านไปเรื่อยๆอ่ะลูกค้าคนแรกค่ะ ทักทายลูกค้าค่ะทานอะไรดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะสนใจเอสเปรสโซ่เหรอคะร้อนหรือเย็นคะ
ได้ คุณจิวเข้าไปวีนค่ะกาแฟที่สั่งเมื่อกี้ยังไม่ได้คุณจิวเข้าไปค่ะ
แป๊บเดียวค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
นะคะ
โอ้ยขอโทษค่ะแป๊บนึงค่ะนิดเดียวนะคะนิดเดียวค่ะ
โอ้ยน้องโม โอ้ยน้องโม จิ้มเครื่องค่ะคิดเงินค่ะคิดเงินค่ะ
ค่ะ ตายแล้ว
คิดเงิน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 
สามร้อยยี่สิบบาทนะคะแม่
โอเคค่ะ
นิดนึงค่ะ
รักชูรักชู
อื
โอเคลูกค้าที่สองเข้าค่ะคุณนกค่ะคุณนก
ม
Bird of Paradise ได้หรือยังคะเนี่ยได้แล้ว
แป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึงค่ะนี่อะไรแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงนะคะ โอเค เคาน์เตอร์ค่ะ
แบ่งกันได้ไหมคะแบ่งกันได้ไหมคะแบ่งกันนะคะ
วีนค่ะวีนค่ะวีนค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพลนี่เดินออกมาค่ะเดินเดินออกมาหนึ่งก้าวเดินเข้ามาหนึ่งก้าวเดินหน้าหนึ่งก้าวหน้าเครื่องโอเคแล้วก็เริ่มวีนวีนว่าอะไรนะพี่นก เรียกเอย่า
เอย่า เอย่า
เรียกอีกดังอีกดังแบบเอย่า
ลงมาข้างล่างเอย่า
โอเค
ลงมาสิ จะตายอยู่แล้วแม่จะตายอยู่แล้วลูกอยู่ไหน
เท้าเอววีนเท้าเอวเท้าเอววีนอีก
ลงมา อย่าเพิ่งอะไรล่ะลูกค้าเขารอกาแฟ
วีนใช้เหงื่อใช้เหงื่อปันเหงื่อปันเหงื่อเหนื่อยเหนื่อย
ทำอยู่คนเดียว จะไม่นาคอเธอออกมาเลย เป็นบทบาทแม่ค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> เจ้าของร้านกาแฟเออเจ้าแม่คาเฟ่อย่างนี้นะคะเปิดคาเฟ่แล้วก็แบบตัวคนเดียวเลี้ยงลูกลูกก็ไม่ช่วยอะไรเลยตีป้อมอย่างเดียว <laughs> รับบทวีนวีนฉ่ำมากค่ะใน เอ็ม วี เอย่า ลงมาข้างล่างสิลูก
แป๊บนึง
ไม่แป๊บแล้วเร็วๆตีป้อมบ้าอะไรล่ะมาตีกาแฟ
ตีป้อมกำลังมันเลย
ลงมา
ขึ้นมา
เอย่าแม่บอกว่าให้ลงไปช่วยแม่ขายกาแฟข้างล่างไง
ยกโทรศัพท์เข้า มายกโทรศัพท์เข้ามาอ่ะหนึ่งสองสามตกใจ
feeling feeling
รู้
อ่ะอย่างนี้นะพร้อมกันนะ
อ่ะวิ่งเลยนะเพราะเราก็เหวอเนาะ
ปึ๊บยกเข้ามาอย่างนี้นะ
ดื้อนี่ไม่นะ
มันเผยมาก
ค่ะขออีกทีนึงขออีกทีนึง
อ่ะเด็ก
หนูต้องแบบหนูหนูต้องแรงกว่านี้ลูกสามสี่ action
ดื้อนี่ไม่นะ
คัด สามสี่
จริตเยอะๆจริตเยอะๆอ่ะยกขึ้นมา
Action
อ่ะยกขึ้นมายกกล้วยขึ้นมาด้วย ตั้งไว้
ทำหน้าเซ็งเซ็งเป็ด
อ๋อเหมือน
เซ็งสุดๆ
เหมือนจะกินข้าวเปล่าแต่ก็ไม่กินเหมือนจะกินข้าวเปล่าแต่ก็ไม่กินมองไว้มองไว้โอเค
เอาเข้าปากไป กินเข้าไป ว้าวอร่อยมา
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้วโป้ยกนิ้วโป้
ก อร่อยสุดๆเลย
ไป
ไหนกรีดโชว์แบบโอ้ยดูดูหนุ่มคนนี้ดูดูหนุ่มนักเรียนคนนี้สิว้า I like it I love you
ฮะ
ฉันชอบมากฉันชอบเขา
หนูเพิ่งปสามเอง
ฉันอยากจะเขาเป็นแฟนอ่ะ
งอนงอนนิดนึง
งอนนิดนึงไหมพี่แพรรี่
งอนนิดนึงแล้วลูกหอมแก้มแล้วก็เลยรัก
แบบเล่นโทรศัพท์แบบ ระบายความในใจกับเพื่อนว่าอีลูกสาวไม่ได้ดังใจได้ไหมหนูได้ไหม W ได้ได้อยู่นะ
ได้ได้
แม่จ๋า
แค่ชำระอ่าทำเป็นแบบตุกติกเล่นตัวนิดนึงเล่นตัวนิดนึง
เนี่ยหันหน้ามากอดกอดกอดแน่นๆเลย
เล่นตัวนิดนึง แต่ก็ทนความรักลูกไม่ไหว
จริงแม่ก็รักลูกนะลูก
ชนกันตัวชนกัน
แม่นะ
ค่ะ
ซบซบอ่ากอดแน่นๆอ่า
อ่ะกอดกอดแน่นๆกอดแน่นๆเออ เอ้ยขยิบตาใส่กล้องขยิบตาใส่กล้อง
ขยิบขยิบตาข้างหนึ่ง
ขยิบตาจริงๆยังไม่ได้หายดื้อข้างเดียวข้างเดียว
ไปครั้งเดียว
เออ
อ่าเหมือนแกล้งๆโอเค
จริงๆฉันไม่ได้ดีหรอก
อ้าวเจ้าเล่ห์เหรอลูก
อ่ะมามาเต้น
มาสิมาสิมาสิออกมา
ออกมาเต้น
ออกมาเลยหมุนตัวหนึ่ง step หมุน ไปเต้น
เออ
คอไปคอสะบัดคอเยอะๆ
อ่า
ปากกว้างๆปากกว้างๆปากกว้างๆเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ต้องเข้าไปเลยต้องเข้าไปเลย อ่า
acting เยอะๆ acting เยอะ
เข้าไปเลย เออ
ๆว้าว
นั่นแหละ
สวยมากอลังการโอ้โหว้า
อ่า เออ
ว ที่สุดละ
เออ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนหน่อยขึ้นไปสองบันไดขึ้นไปข้างบนลงมาข้างบนลงมาข้างบนลงมาแดนเซอร์ข้างบนลงมา อ่านั่นแหละค่ะได้ค่ะพอค่ะหยุดไว้ค่ะแดนเซอร์หยุดดีมากค่ะ
ไอ้ เลิ ศ
เออเออเออแม่เด้งสะโพกครูโจ้สอนไปแล้วเด้งสะโพกมา
เออเด้งไปโยกโยกไปโคโคเอลลี่เอลลี่ เขา work เขา work เขา work เอลลี่แล้ว
แถวนี้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอโอโอมาดีกีตาร์
เอาเดี๋ยวมีฉากเยอะแม่
โอเคโอเคโอเค
อันนี้สามสาวเดี๋ยว
ไม่แล้วก็สามสาวแล้วก็สองหนุ่มไง
เดี๋ยวไปนั่งเอเอย่าเขานั่งแบบโซฟาแล้วสองลูกดีดกีตาร์
อ่าสองคนนี้ด้วยไงห้าคนห้าคน
โอ้ เดี๋ยวมันกันซีน
อ๋อ
ได้ได้ ไป
ไปค่ะไป เบาๆ
เบาๆ
ไปคุณพี่แพรรี่โพสค่ะนางแบบยุคเก้าศูนย์
อ่าโพสค่ะ
นางแบบยุคเก้าศูนย์
อ่า
อ๋อลูกเกดมีมีมากลูกเกด
โพสค่ะ movement ไง movement ไปเรื่อย
โอเคโอเค
เออ
ๆอ่า movement ไปเรื่อยๆโอเค
แล้วก็รันไปรันไปซุปซุปอีซุปเอาว่ะ
อ่าโยกเบาๆอ่ายกเบาๆไปเลย
เออ
อ่าได้อันนี้ต้องได้ต้องเข้า
อันนี้ต้องเข้านะแต่ถ้าตัดออกนะแค่ไม่จับด้วย
ไม่ได้นะเซโอ้โห อ๋อ เออไปเลยเก็บหน้าเยอะๆเยอะๆเออเก็บภาพรวมแบบแดนขยับตัว
ไป ไป
แย่ โอเค ไปเลย
มันมาจากข้างหลังอ่ะ
ไป
เออท่าไป เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน อ่า ได้ไหมแม่คุยกับแม่หน่อย
ได้ไหมคะแม่
เต้นเก่งมากลูกเอวเอวลูกเอวเอว
ย่ามองหน้าแม่
ได้ไหมคะ
อ่ะมองหน้าแม่หน่อยเอย่า
เอวลูกเอวเอว
เออ
ย่อด้วยลูกย่อย่อย่อลูก
อ่า ไป
เยอะ
นั่นแหละย่อ
เยอะ
ปวดฉี่ ดี ไปได้
โอ้ยแม่
อ่าโค้งไว้โอเคเลิกพอจบได้
จบค่ะจบ
อ่ะ
สุดยอดอะ take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน
บอกผู้กำกับเขียนบทให้พี่ปาล์มแล้วก็พี่แชมป์เพิ่มขึ้นใช่ไหม
ยอด อาร์ โอ บี
ใช่อยากจะเอาวีแต่ไม่ให้พี่กล้วยบททีอ่ะไม่ได้นะ
โอ้ยมันแบบไล่เลียงกันไม่ไหวเลยนะคะ มันเหมือนแบบเราจับปูใส่อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่สนุกมากเลยน้องๆน่ารักมากเลยค่ะนี่เพิ่งเป็นประสบการณ์ถ้าเป็นของหนูเองเนี่ยคือครั้งแรกเลยที่แบบมาถ่าย เอ็ม วี กับเด็กๆอย่างนี้เออก็ฝากด้วยนะคะทุกคนกับเพลงโอ้ยแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่แม่มาถ่ายแม่อยากร้องโอ้ยลูกมากเลยนะคะน้องเอย่านเป็นคนเก่งมากแล้วก็มีความสามารถนะคะดูการร้องดู step การตรงการเต้นของเขาก็คือแบบมีฝีมือมีฝีมือแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะที่น่าสนับสนุนนะคะก็ฝากเพลงนี้ด้วยนิดนึงนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้อยแม่ โอ้อยแม่ ลูกจะแย่ มีอะไรแชร์กันหน่อยดีไหม จันทร์ถึงศุกร์ไปเรียนก็ตั้งใจ
เสียงดี
เช้าก็ปลุกคอฟรีๆง่ายๆ จะวันนี้วันไหน ก็ภูมิใจที่เป็นลูกแม
โอ่้ย ขนาดขนาดขนาดฟังท่อนเดียวน้ำตายังจะไหลเลยค่ะเนี่ย
โอ้ยแม่ โอ้ยแม่ ลูกจะแย่มีอะไรแชร์กันหน่อยดีไหม จันทร์ถึงศุกร์ไปเรียนก็ตั้งใจ เช้าก็ปลุกคอฟรีนี่ไงจะวันนี้วันไหน ก็ภูมิใจที่เป็นลูกแม่ หนูอยากจะ อาร์ โอ วี แต่แม่จะให้กินกล้วยบวชชี หนูอยากจะกินเป๊ปซี่แต่แม่จะให้กินกีวี หนูอยากจะเล่น พับจี แต่แม่ก็บอกไม่ได้นะสิ แล้วตีป้อมอ่ะได้ไหมแม่ อ้ายแม่ ลูกก็อยากมีอะไรแชร์กันหน่อยดีไหมจันทร์ถึงศุกร์ไปเรียนก็ตั้งใจ เช้าก็ปลุกคอฟรีนี่ไงจะวันนี้วันไหน ก็ภูมิใจที่เป็นลูกแม่
Hello everyone, I'm Ting Ting, and today I introduce you to the Little Nose Patch. I always use this when I can't breathe properly, and if you have the same problem as me, then I recommend you this, the Little Nose Patch. It's going to help you breathe easier. It's safe for the environment and everyone because it's organic. Hope you enjoy this, the Little Nose Patch. สวัสดีค่ะ ปิดเทอมแล้วสามารถใช้ Little Nose Patch ได้นะคะ เพียงแค่แกะสติกเกอร์ออก แล้วก็แปะที่เสื้อเรา ช่วยให้สดชื่น หายใจสะดวก หอมมาก ๆ เลยค่ะ Little Nose Patch สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย See you. Bye.
อาชิวพี่เอย่าเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ช่วงนี้คัดจมูกมากเลย
ถ้างั้นสตาร์มีตัวนี้มาแนะนำครับ Little Nose Pad แผ่นหอมจากสมุนไพรธรรมชาติ มีส่วนประกอบของหอมแดง เปปเปอร์มินต์ ลาเวนเดอร์ ยูคาลิปตัส เลมอน ตะไคร้หอม เด็กๆแบบพวกเราก็ใช้ได้นะครับ
ปิดเทอมแล้วสามารถใช้ Little Nose Patch ได้นะคะ หอมมาก ๆ เลยค่ะ
Little Notepad.
อย่าลืมติดตามรายการซุปตาคิดติดดาว รายการสนุกสนุกสำหรับเด็กและครอบครัว ทางช่องททบห้า กดหมายเลขห้า อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ว้า เวลาสำหรับความสนุกหมดแล้วสิ คิดถึงกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ รายการซุปตาคิดติดดาว ที่มีพี่อินเตอร์และเพื่อนๆที่สนุกสนานแบบนี้ พบกันทุกวันอาทิตย์วันหยุดดีๆ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตื่นเช้าแล้วมาพบกับความสนุกนะคะน้องๆ
ทุกชาติที่ดาว
ใครๆก็รู้ว่าฉันมีแต่เธอรักเธอมากมาย
พี่อ่อนกว่าใครนิสัยมะนาวเหมียวรักเดียวมั่นใจ
ชอบการคลอเคลียร์
ชอบเลียชอบโซบไหล
ชอบเอาแต่ใจ
แต่รักใครรักจริง
I'm falling for you
ตกหลุมรักเธอจริงๆ
You are my everything
ทุกสิ่งทุกอย่าง happy
I'm your slave ยอมเป็นทาสเธอจะให้เธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ เรียกที่เนื้อเดือฉันต้องมามาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ
จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ
The best time in my life is having you beside me.
เป็นเวลาที่ดีที่สุดของฉัน
Every day I'm with you is the best day of my life.
ข้างกายฉันมีเธอดีที่สุดเลย
ใครๆก็รู้ว่าฉันมีแต่เธอรักเธอมากมาย
พี่อ่อนกว่าใครนิสัยมะนาวเหมียวรักเดียวมั่นใจ
ชอบการคลอเคลียร์
ชอบเลียชอบโซบไหล
ชอบเอาแต่ใจ
แต่รักใครรักจริง
I'm falling
ตกหลุมรักเธอจริงๆ You are my everything ทุกสิ่งทุกอย่าง happy I'm your slave ยอมเป็นทาสเธอจะมีเธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ อยากอยู่เหนือเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ The best time in my life is having you beside me. เป็นเวลาที่ดีที่สุดของฉัน Every day I'm with you is the best day of my life. ข้างกายฉันมีเธอดีที่สุดเลย นี่เธอ นี่เธอ อันนี้เธอ มีอะไรเหรอ มีอะไรจะบอกไหม ชอบแมวเหมือนฉัน เหมือนกันไง มันน่ารักจะตาย มามาไปด้วยกัน Go! I'm falling for you ตกหลุมรักเธอจริงๆ You are my everything ทุกสิ่งทุกอย่าง happy I'm your slave ยอมเป็นทาสเธอจะมีเธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ อยากอยู่เหนือเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ Your slave ยอมเป็นทาสเธอจะมีเธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ อยากอยู่เหนือเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ